อันนั้นผักหวานเนาะเว้ย
อันนั้นผักหวานอีกอย่างหนึ่ง
อันนั้นผักหวานอัน
ของหวานบ้าน
อืม
อ่าผักหวานบ้านนั่น
อันนี้มันหน่วยใต้ดินที่มันเป็น แฉกแฉก
ใบน้อยๆคือ
ตัวน้อย
ต้นน้อยๆ
จังใบบักขามป้อมแต่ว่ามันหังน้อยมัน
ขามมาป้อมน้อยน่ะเออ
มันน้อยมันอยู่ใต้ก้านมันเลี้ยงเสียหลายอยู่
ๆ
ค่ะ
ก็เป็นหน่วยน้อยๆ
อ๋อ
เขาเขาเลย
ให้น่ะนะ
เออน้อยน้อยๆ
เอิ้นหมากไต้
เอา
ใต้ใบ
ใบ
มาต้มกิน
ว่าเลี้ยง
เขา
อ่า
เต็ม
ช่วงนี้มันจะออกหน้าฝนเนาะฝนไปหนาว
หน้าฝนหน้าแล้งก็มีน้ำ
ออกหน้าฝน
หน้าแล้งก็มี
หน้าแล้งก็
น้ำ
ที่บ้านมีเต็มอยู่
บ่ตาย อ่าเลาะบ้าน
น้ำสวนผักน้ำน้ำล้านข้างบ้านนั่นน่ะ
อืม
อืม
อยู่บ้านก็มี
คันเป็น นั่นแหละตัวตัวดีที่สุดน่ะ
อืม
แก้มาเรื่อยๆ
มาเรีย ไทฟัดเนี่ยไทฟัดให้ก็มาเรีย
อืม
อืม
กินเม็ดเลือดน่ะ
อืม
มาเรียเนี่ยได้ทุกเชื้อ คอยรักษาอยู่พุ่นโอ้ลูกศิษย์ข่อยนี่ตาเรือ
อืม
<laughs> ไปมันไม่ได้
ไหน
<laughs>
สิตายแล้ว
ต้มกินต้มกินน้ำมัน
ต้มทั้งห้างเลยน่ะ
กินน้ำมันน่ะ
สดนั่นเลยเหรอหรือว่าต้องมาตากแดดหลวงตา
ว่าจากต้นสดๆนี่ล่ะ
อืม
ต้มสดๆ
ได้จักกำมือหน่อยนึงนี่ก็ ก็ลงใส่กาเกี่ยว
ต้มเลย
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันก็ขมคือกันน่ะ
มันมันลดบ่ได้
อืม
ขมคนละ
อ๋อ
ตัว
มันคนละ
อย่าง
นั้นมันต้องใช้แก้ไขวัดแก้วัดไปฮะ
อย่าง
อ๋อ
อืม
ตัวนั้นแก้ไขวัดสิบสิบสองจำพวกสิ ยาตัวนั้นเมืองจีนเขาติดใช้มาเป็นพันกว่าปีแล้วล่ะ
ไข้หวัด
อืมฟ้าทะลาย
อืม
อ่าฟ้าทะลายโจรในในตำรามัน
โจรน่ะนะ
แต่ตัวลูกใต้ใบนี่
ไม่ค่อยมีไผกินอ่ะ
บ่ค่อยมีไผใช้แต่ก่อนเนี่ย
อืมตรงใดที่มันเป็นเชื้อโรคตรงนั้นมันขึ้นดีนะหลวงตา
อืม
ขึ้นไปหางขึ้นห้องก็มาล้างเอาเนาะต้มไฟมันร้อนๆมันตายเหมือนน่ะเชื้อโรคมัน
นั่นน่ะ เออ <laughs> แต่คนบ่ฮู้
อืม
อ๋อคนคนบ่ฮู้ซื่อดอกอยู่น้ำแปลงผักเฮานั่นแฮ่งหลายนะมันบาง
บ้านพุ่นน่ะเขาเป็นกันอืม
น้ำต้นบักสีดาเฮาน่ะ
อืม
อ่าบาง
เอ๊ะมันอยู่บ้านนั่นเต็ม
อืมอืม
อ่า
จะกำมือนึงไงนะ
อืม
แต่เมื่อแต่ว่าตัวนั้น ข่อยว่ากินขมคักๆนี่ยังยังได้ยิบน้ำตาลหน่อยนึง
โอ้
ให้มันพออุ่นๆนี่
อืม
พอเขินลงแล้วอมน้ำตาล
<laughs> แสดงว่าขมยังแรง
ว่าซั่น ว่าซั่นมันสิมันสิถอยว่า
อืม
กินฮ้อนๆเลยนะ
กินกินทีละจอกหรือว่ากินทีละแก้วไปเลย
โอ้โห
เอามันเป็นแก้วพุ่นแล้วให้มันอุ่นๆ
ว้าโธ่
ให้มันลงอุ่นๆนั่นแหละ
เออ
บ่ต้องให้ บ่ซั่นให้มันเย็นคักว่าน่ะคันเย็นคักมันสิกลืนบ่ลงอ่ะ
อ่า
อืม
มันขมโพด
เตรียม เตรียมน้ำตาลก้อนน้ำอ้อยไว้เลย
เฮาเฮ็ดเป็นลูกกอกมีบ่ได้หรอกหลวงตา
เออ ฮะ
เฮาเฮาเอาเอาอันไปบดปั้นเป็นลูกกลอนกินบ่ดีวะ
ปั้นลูกกลอนบ่ดี
ก็
ดี
มันจะบ่ได้น้ำบ่
เคยเฮ็ดอยู่เคยเฮ็ดข้าวกับยา กับยาลูกกวนนี่ เอาสมเอา ใบทองพันชังเอาไอ้มันนี่มาบดเข้ากัน ทั้งทั้งบรเพชรทั้งมันนี่ละบดใส่กันปั้นลูกกวนน้ำเพิงปั้น อันนี้มันก็กินง่าย
อืม
มันกลายมันบ่มันเป็นแก้อันนั้นนี่มันเป็นยาบำรุงล่ะ
ไปบำรุงไว้อีก
เออคันตัวนี้ ยาบำรุงกำลังกินข้าวแซ่บนอนหลับอีกแล้วนี่คัน
<laughs> อ๋อ
คัน คันไปปรุงเป็น
ลูกไต้ใบนี่นะ
อืม
ถ้าเอาไปปั้นเป็นลูกกลอน
อ่าคันปั้นลูกก่อน
ใส่หลายอย่าง
เป็นยาบำรุง
บ่แม่น
เข้าหลาย
อ่าเขา
ยานี่ก็
อย่าง
เป็นยาบำรุงตัวนั้น
เป็นยาบำรุงไปอีก
เข้าหลายอย่างก็เป็นบำรุง
อ่าคันก็มาต้มกินน้ำนี่เป็นยาทั้งนี้
<laughs> เออ <laughs>
อ่ามันต้มตัวเดียวนี่แต่ในคันไปเขาก็มูก็เป็นบำรุงไป
อื ม อ่า ใส่ใส่น้ำหลายบ่ถ้ากาเท่านั้นน่ะใส่เต็มน้ำเลยบ่
อ๋อบ่บ่เต็มก็ได้คัน ใส่หน่อยๆก็เอา
ต้ม
ทีละ
เอากิน
แต่ให้ให้
แก้ว
กินเทื่อละแก้วเนี่ย
อ่า
ให้
เอา
ทีละแก้ว
ตัวยามันออกซื่อ
อ่าตัวยามันออก
เฮ้ย
ข้อยไป สอบอยู่วัดสวนดอกเชียงใหม่ปีสองแปด
อืม
คนกรุงเทพนี่หลาย ซุมนั้นเขาบ่แม่นหยังเขาสิเพียงแต่ว่าเขาไปเอา สอบแล้วเขาไปเอามีใบ
อืม
เขาไปไปเปิดร้านสมุนไพร
ๆเขาไปเอาใบประกาศซื่อ
อืมอืม
อ่าได้แม่นบ่ใบประกอบ
อืม
ไปอันนี้มันต้นนี้ยังครูบานี่ต้นอะไรครูบา
บ่รู้จักเลย
เอออีสานว่าจังซั่นเหนือว่าจังซี่มันต้องแปลได้เลยมันเขา
ๆแต่
อืม
รู้จักแต่ในตำรามันบ่รู้จักต้นไม้
แม่นแม่น
อืม
อ่า ไปนำเขาให้หา ไม้ร้อยอย่าง แล้วเอามาผสมประสานกันประกอบยาได้กี่ยากี่อย่าง ผู้ใดได้หลายกับผู้นั้นล่ะคะแนนหลายกว่าหมู่
เออ ยอด
นี่หนังสืออยู่เล่มนึงอยู่บ้านน่ะมันได้มาจาก กำนันโลดมัน
ส่วนมากพระเพิ่น
รวบรวมมาให้
อืม
เฮ็ดออกไว้หลายเนาะตำรายาสมุนไพรน่ะ
เล่มใหญ่ทีเดียวมันรวบรวมพันไม้ใน
แม่นค่ะ
วัดใดเพิ่นมีทุนเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดออกออกออกไว้ให้
ต้นไม้ รักษาต้นไม้
อืม
แจกจ่ายไปให้คน
ชีวิตต้นไม้ สรรพคุณทั้งยาทั้งหยังบอกว่า
รู้จัก
นี่นั่นละ
ขั้นพื้นฐานแก้ไข ซุมื้อเห็นว่าโรคต่างๆ พยายามหาของเก่ามา
อืมแม่นจ้ะ
เอามา สกัดมาอันนี้ใช่แล้วจังโรคเอดส์น่ะหลวงปู่ไว้เพิ่นก็เว้าไว้นั่น
อืม
หลวงปู่ไว้เพิ่นก็เว้าไว้ พวกฝรั่งที่ ที่มาขอเอาลิขสิทธิ์เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นว่าบ่บ่ให้
อืม
อืม
แต่หมอไทยก็ โครงการของประเทศก็ไว้แล้วที่นี่เนี่ยมา เอาเขาไปเฮ็ดนะ เฮ็ดวัคซีนเฮ็ดไอ้นี่โรคเอดส์นะ
อืม อืมอืม
ประเทศประเทศไทยเนี่ยก็เก่งนะ
ทด ทดลอง ทดลองตัวยาแล้วก็เอาไปให้ผู้ติด
อ้าว
ประเทศเก็บพันธุ์ไม้จ้ะ
เชื้อ
เพิ่นเอานี่
อืม
เพิ่นมาเพิ่นเห็นลิง ดงพญาไฟดงพญาเย็นเฮานี่เพิ่นลงมาจากโคราชมาสระบุรีนี่
อืม
มันเป็นปีนั่นปีเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้บอก
อ่า
เพิ่นน่ะ เห็น บางโตก็ผุพอง
อืม
อืม
แผลผุพองตายบางโตก็ แห้ง
อืม
จ้อยแห้งตายบางตัวมันไปเก็บกิน หมากละขี้นกนี่
อืม
อ่ามันบ่ตายที่บ้าน
มันบ่ตาย
นั่นนั่น
มันบ่ตาย
เออ
มันก็ยังสมบูรณ์อยู่มันก็กินกินนั่นเก็บกินนั่นเพิ่นบอกว่าให้เอาพืชผักบ้านเฮานี่ เม็ดมะระขี้นกอะไรอีหยังเนี่ยหลายๆอย่างน่ะมะระบัก
อืม
ห้อยบักน้อยอีหยังต่างๆนี่ล่ะผสมกันสามสิบอย่างมื้อนี้
อืม
อ่า ที่มาร่วมกัน เพิ่นมาเว้าอยู่วัดธรรมปี ปีสามสองมาเว้าเรื่องนี้ ไอ้นั่นมันบ่ทันสำเร็จเนาะเขาก็หูจักปีสองหกโรคเอดส์เนี่ย
เพิ่งกำลังมาเนาะ
กำลังมา
อืม
เพิ่นก็เลยว่าให้ ให้ทางในเพิ่นไปวิจัยพอดีเดี๋ยวนี้มัน จุฬาภรณ์บ่เฮ็ดต่อต่อต่อมาอยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อืม
จังโรคตัวนี้คือกันนั่นนี่โรคตัวโควิดนี่
โควิดนี่นะ
อ่า
บ่หยุด
ข่อยบ่ย้านน่ะ
ค่ะตรงนี้อ่า
อืม
อืมตอนนี้
แต่ว่าบัดไปก็ใช้หน้ากากเฮ็ดหยังใช้ ย่านเขาย่านเขาย่านเฮา
แม่น
แม่นหยัง หลวงปู่ตันนั่นบอกไว้แต่สามสิบกว่าปีที่แล้วนะ
อ๋อ
มันจะเกิดโรคระบาดตัวนี้
อืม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 
อืม
อ่า คนสิย่านกัน อ่าบ่ไปมาหาสู่กัน ผัวก็สิย่านเมีย
แม่น
เมียก็สิย่านผัวมัน
อืมอืม
อ๋อผู้นวดขาให้เพิ่นนี่
ใส่ผ้าอัดปากที่
อ่าผู้นวดขาให้เพิ่นก็เลยถามเพิ่นเว้าเพิ่นมานี่ หลวงปู่บ่มียาติ มี มันยังแน่ล่ะหลวงปู่
อืม
อ่า ขี้เจ้าของน่ะ
เออ
ขี้เจ้าของเอาน้ำเอาไป ขี้ใส่ดินเผาให้มันเป็นขี้เถ้า มาใช้กะลาเหี่ยวเจ้าของเนี่ยเหี่ยวใส่
อืมอืม
อืม
อ่าแล้วสูดดมเอา
อืม
มันสิบ่เหม็นบ่หลวงปู่เหม็นก็ดมตัวกันบ่อยากตาย
<laughs> เออ
เพิ่นบอกว่า คนในเมืองนี่สิตายหลายกว่าบ้านนอกบ้าน
แม่น
แม่น
นอกอยู่ในดงในป่านี่สิปลอดภัย
แม่น
อืม
คอย ว่ามันเริ่มเริ่มเข้าตัวนี้มาไอ้ผู้นวดเพิ่นก็ยังอยู่ เพิ่นก็โพสไล่เพิ่นนังหาหมูหาจานุ่มนี่ นี่ดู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 หลวงปู่เพิ่นพูดอย่างนี้นี่นี่
อืม
อืมอืม
แต่เดี๋ยวผมเนี่ยแหละอาจารย์เฮ็ดเป็นผู้ทดลองยาตัวนี้ตัวแรกว่า
อืม
อืม
มาลองเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เฮ็ด ขันน้ำเป็นวัดจันดังในขันสูดมน่ะโล่งว่าโลด
อื
แสดงว่า
ม
ตัวนี้มันเข้าเกี่ยวกันกับปอดโดยตรง
อืม
แล้วก็โรคตัวนี้มามาเข้าปอดโดยตรงมันบอก
แม่นมันมาทำลาย
แม่น
ว่านั่นล่ะ
ปอดอะ ถ้ามันบ่ลงปอดก็บ่มีสิทธิ์บ่ตาย
พระขนาดนั้นเว้า เพิ่นบ่เว้าเล่นให้ลูกหลานดมขี้ดมเหี่ยวดอก
แม่นแม่น
อืม
มันดอกแก้ได้มันบ่
อืม
ข่อย
อืม
อืมอืมอืม
เชื่อเชื่อเลยแล้วว่าแก้ได้
อืม อ่ะ
จังว่าเอ๊ะมึงยืมของกูบ่แต่มันก็หัวเพิ่น
<laughs> ของไวของมันละเนาะเออ
เพิ่นว่าให้เอาของไผของมัน
โอ้ ให้เอาไปผสมดิน
ก็เลยว่ากูกูทำไม่เยอะอยู่มึงยืมกูไหมล่ะ
บ่แม่นผสมดิน
<laughs>
ขี้ลงดิน
เล็กหน่อยก็เรียกหัวคน
แล้วก็ไปเผาให้มัน
แจก
เออ
แห้งให้มันเป็นขี้เถ้า
มากก็มากก็เรียนก็พ้อยืมทุกวันก็ได้วะ
โอ ไป
เฮ็ดแจก
เออ
ก่อไฟเผาให้
กัน
เออใกล้แล้วเออ
มันได้ขี้เถ้า
เออ ให้ขี้นั่นเป็น
ใกล้สิได้แล้ววัน
ให้มันเป็นขี้เถ้า
ที่เท้า
ให้มันได้ขี้เถ้าแล้วเอาขี้เถ้ามาใส่กะลาแล้วเหี่ยวใส่บ่
แล้ว
เออ
อืมอืม
แล้วก็ดม
ดมอืม
อืม
คอยคอยเฮ็ดด้วยคอยเพราะว่าคอยใช้กระปุกไว้พุ่นแล้ว
นั่นน่ะอ๋อ
ใช้กระปุกไว้
ดมได้แต่เจ้าของหรือคน้อื่นก็ดม
โอ
เนาะ
ได้หั่น
มันต้องบูชาไปบ่หลวงตา
ฮะ
ถ้าบ่
แต่ว่า
ถ้าเขาบ่รู้ว่าเป็นขี้เจ้าเขาก็อีดม
เว้าเล็กน้อยมันย้านหลาย มึงยืมยาเขาก่อนก็ได้ตัว
เออมึงเป็นหวัดมาดมยากูนี่มันนี่หายเลย
เออ
เออแม่นแล้วเนาะเออคาถาดีอะ
และมันเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าไปหาดมอหย่างซุ่มซี่ซุ่ม
ดม
ตนเป็นที่พึ่งอย่างตนแล
เออ
<laughs> อย่าไปพึ่งไผ
อ๋อ เมื่อวันพระ
ใส่ขวดซะก็สำลีปิดซะก็
อืม
เปิดให้มันดม
เป็นยาดมไปใน
อืม
บ่รู้ว่า
โต
ได้
เป็น
เด้อ
ดอก
บ่รู้ว่าเป็นหยังดอก
บ่ฮู้ดอก
อืม
ก็เป็น
กินมัน
มัน
ยาดม
ก็บ่ออก
บ่รู้แล้ว
ก็ดี
ไปทางใด
เออ
นี่นางอันใช้ ก็ใช้ ตัดก็ร้อนแต่ก็ เดี๋ยวมาอาจารย์อาจารย์มาไปบอกสู่อาจารย์นุ่มฟัง อาจารย์ลองหรือยัง ยัง อ๋อผมลองแล้วใช่ได้ใช่ได้ว่าซั่น
อ
นะ
อืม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 
ืม
หมู่เพิ่น ผู้นั้นก็ไปฉีดยาผู้นี้ไปฉีดยาบ่ผมสิบ่ฉีดกันเป็นให้มันตายโลดว่า
อืม
ฉีด
มีแล้วยามัน
ที่ไปฉีดวัคซีนกันนั่นติ
อืมนั่นแหละ
อืม
บางคนไปฉีดมาแล้ว
ตาย
เจ็บนั่นเจ็บนี่ไปทั่วที่ละบางคนน่ะว่า
เป็นนอนบ่ลุกก็ได้ก็มี
ลูก ลูกบ่ได้ก็มี
อืม
บางคนเป็นอัมพฤกษ์ก็มี
อืม
แม่นค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
มันมันเลือด มันเลือดบ่ อันนี้กับยาเขา
อืม
อืม
เข้าไปมันจังสันอ้อมไปฉีด ตอนมันมาเข่าใหม่ๆเนี่ยโอ้ยปวดไปหมดว่ะ
แม่น
แม่น
ปวดไป เข็มสองไข้เนี่ย
อืม
อ่าเข็มแรกเนี่ยมันติดไรน้ำกล้ามเนื้อน้ำมันเนี่ย
ปวด นอน
เป็นอาทิตย์
เมื่อยเป็น อาทิตย์หนึ่งเลย
จังทิศขาวนั่นสองอาทิตย์
อืม
จังสี่ห้า
<laughs>
โอ้ยบัดบัดเมียไปฉีดน้ำกันก็บ่เป็นหยังเนี่ย
บ่เป็นหยัง
มันเลือดไผเลือดมันว่าซั่นมันไป
อืม ข้อยก็ไปฉีดมาเข็มนึงเนี่ยก็บ่เป็นหยัง
คุณพ่อก็ฉีดก็บ่เห็นเป็นหยัง
ไปสร้างมันสร้างภูมิต้านทาน
บ่รู้สึกอิหยังเลย
อืม
ในในตัวนั่นมันก็ มันก็เชื้อตัวนี้ไปต้านตัวนี้แล้ว
แต่เราเราก็ต้องฉีดอะ
นี่วันที่เจ็ดเดือนหน้านี่หมอนัดให้ไปฉีดเข็มสองนี่
ถ้าถ้าบ่ฉีด
นะทดลองเลย
กฎหมายเขาก็บ่ให้เราไปไหนอีกอะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็
ที่ไปฉีดอยู่
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนกฎหมายไทยนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็เลิก
เดี๋ยวเลิกตัวมัน
เป็นใหม่
เบิ่ง จังอันอื่นนั่นมันประกาศมาท่านได้พอข้าวบอกผู้ใหม่เข้ามาก็เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่อีก
เปลี่ยนไปได้
ไปแล้วเปลี่ยนอยู่พอปานนี้